สวดมนต์ชนะโรค บทความจากคุณวนิดา ดิฉันนางวนิดา อายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์โดยกำเนิด ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดแพร่ ค้าขายหลายอย่างและท้ายสุดมาขายเฟอร์นิเจอร์หวาย สามีของดิฉันเป็นคนหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ดิฉันมีลูกสาวสามคน เป็นเด็กดีทุกคน ลูกสาวดิฉันคนโตเรียนจบมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะบริหารธุรกิจ คนที่สองเรียนอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะศิลปกรรมศาสตร์ คนที่สามเรียนอยู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะบัญชี ดิฉัน ดิฉันภูมิใจมากที่มีลูกดีทุกคน และสามีก็เป็นคนดีรักครอบครัว ดิฉันเป็นคนขี้โรค เดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่มาตั้งแต่เด็กจนโตจนถึงปัจจุบัน ดิฉันผ่าตัดมาหลายครั้ง ครั้งแรกผ่าตัดเนื้องอกที่คอ ต่อมาดิฉันผ่าตัดมดลูก ผ่าตัดที่แขน ผ่าตัดก้อนซีสต์ที่หน้าอก ล้วนแต่ต้องวางยาสลบทุกครั้ง จนทำให้ความจำไม่ค่อยดีเบลอ เพราะฤทธิ์ยาสลบที่โดนวางมา ห้าถึงหก ครั้ง จนดิฉันเบื่อโรงพยาบาลไม่อยากที่จะเข้าอีก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดิฉันไม่ทราบเป็นอะไร ขณะทำงานอยู่ในบ้านก็เกิดมือเท้าชาปากเบี้ยว ปากกระตุกพูด เอออ้าไม่รู้เรื่องจึงเรียกสามีให้มาช่วย สามีตกใจมากไม่รู้จะทำอย่างไรดี สามีจึงโทรศัพท์ไปหาหลานชายที่เป็นแพทย์ผ่าตัดสมองอยู่สิงห์บุรี หลานชายบอกให้ไปโรงพยาบาล ให้ไปหาหมอแผนอายุรกรรม คุณหมอบอกว่าถ้าไปช้ากว่านี้เป็นอัมพาตแน่ ต่อมาคุณหมอให้กินยาวันละประมาณสิบเม็ด หลังจากนั้นจึงไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลรามากรุงเทพ อาการเริ่มดีขึ้น คุณหมอแนะนำให้ออกกำลังกายด้วย ดิฉันกลัวมากกลัวว่าจะเดินไม่ได้ เพราะเป็นมาหลายโรคแล้ว แต่โรคนี้กลัวที่สุด รู้สึกท้อแท้ เมื่อปลายเดือนเมษายนครอบครัวของเราได้เดินทางเข้ากรุงเทพ สามีได้นำรถไปทำกุญแจกันขโมยที่ซอยลาดพร้าว หกสิบ สอง เมื่อทำเสร็จแล้วทางร้านได้แจกหนังสือ เป็นหนังสือสวดมนต์ของหลวงพ่อมาอ่านหนึ่งเล่ม สามีเห็นปก เป็นรูปหลวงพ่อจรัญจึงได้ขอสองเล่มเพื่อนำมาแบ่งกันอ่านที่บ้าน หลังจากเสร็จธุระแล้วก็เดินทางกลับจังหวัดแพร่ ผ่านอำเภอพรหมบุรีเห็นป้ายบอกว่าวัดอัมพวัน ดิฉันนึกถึงหลวงพ่อจึงเลี้ยวซ้ายเข้าวัดทันที ถามพระในวัดว่าหลวงพ่ออยู่ไหม พระท่านตอบว่าหลวงพ่ออยู่ที่ศาลา ขณะนั้นมีญาติโยมหลายคณะกำลังรับพรจากหลวงพ่อ ดิฉันพร้อมสามีเข้าไปกราบรอจนถึงคิวของเราจึงกราบหลวงพ่อ พร้อมบอกหลวงพ่อเกี่ยวกับโรคประจำตัว หลวงพ่อแนะนำให้เอาหนังสือไปสวดมนต์พร้อมกับให้พร ก่อนกลับหลวงพ่อบอกให้กินข้าวก่อนด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสดิฉันเห็นแล้วรู้สึกประทับใจมาก วันนั้นเป็นวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตั้งแต่นั้นมาดิฉันตั้งใจสวดมนต์ตลอด ปัจจุบันก็ยังสวดอยู่ทุกคืน สวดจนหมดเล่ม รู้สึกว่าอาการที่เป็นเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บค่อยๆหายไปอย่างน่าประหลาด เป็นเพราะบุญของดิฉันที่ได้เจอหลวงพ่อจรัญท่านนี้ หลวงพ่อท่านเป็นผู้ประเสริฐ ดิฉันสำนึกในคำพูดคำสอนของหลวงพ่อ จึงเอาหนังสือสวดมนต์ไปแจกให้เพื่อนบ้าน และเล่าอาการของดิฉันให้เพื่อนบ้านฟัง ดิฉันสำนึกในพระคุณของหลวงพ่อที่ดลบันดาลให้ดิฉันหายจากโรคนี้มาก ดิฉันดีใจมาก ดิฉันเห็นใครกลุ้มใจและมีปัญหา ดิฉันก็จะนำหนังสือสวดมนต์ของหลวงพ่อไปมอบให้ ให้หมั่นสวดมนต์ถ้ามีโอกาสไปนมัสการหลวงพ่อด้วยที่วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ขณะสวดมนต์ดิฉันจะรำลึกถึงหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อได้แผ่เมตตาให้ดิฉันหายเป็นปกติจากโรคต่างๆ วันเกิดของหลวงพ่อ สิบห้า สิงหากระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดิฉันจะไปทุกครั้ง มีผู้คนไปหาหลวงพ่อมากมาย ทำให้รู้สึกปลาบปลื้มเป็นยิ่งนัก ดิฉันจะสวดอิติปิโสเท่ากับอายุ เพิ่มอีกหนึ่งบททุกคืนและสวดทุกบทในหนังสือจนจำขึ้นใจ ดิฉันจะไม่ลืมพระเดชพระคุณของหลวงพ่อ พระผู้ซึ่งเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมที่ทำให้ครอบครัวของดิฉันมีความสุข ดิฉันจะไม่ลืมพระคุณท่านเลย ปัจจุบันนี้หลวงพ่อจรัญท่านมรณะไปหลายปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลมาจากหนังสือเก่านะคะ